วันนี้คุณยายพาทำน้ำพริกเผาหัวปลี หัวปลีเผาใหม่หอมๆ กินคู่กับผักสดอร่อยมาก รสชาติจัดจ้าน ถ้าใครมีหัวปลีไม่รู้จะทำเมนูอะไรมาลองทำกันดูนะคะ เริ่มต้นคุณยายก็นำหัวปลีมาเผาให้หอมเลยค่ะ พอเผาหัวปลีจนสุกดีแล้วเราก็จะมาลอกเอาดำๆออกนะคะ เสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ นำหัวปลีมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เวลาเราตำเขาจะได้ละเอียดง่าย หัวปลีเผาใหม่ๆหอมมากเลยค่ะ เนื้อขาวจั๊วะน่ากินมากเลย เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ นำหอมกระเทียมมาคั่วให้สุกเลยนะคะ เราจะคั่วจนกว่าจะมีกลิ่นหอมค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อน นำพริกแห้งมาคั่วต่อเลยนะคะ พริกแห้งเราจะใช้เป็นแบบเม็ดเล็กค่ะ เราชอบเผ็ดๆนะคะ คั่วจนสุกแล้วก็หอมดีแล้วก็นำมาใส่ครกเลยค่ะ เติมดอกเกลือลงไปประมาณ สี่ห้า เม็ดแล้วก็ตำเลยค่ะ ใครจะใช้เป็นเกลือป่นก็ได้นะ พอตำจนละเอียดดีแล้วเราก็จะใส่หัวปลีที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ คุณยายก็นำน้ำร้อนมาลวกกับมะขามเปียกเพื่อฆ่าเชื้อก่อนนะคะ จากนั้นเอาก้านออกค่ะ น้ำพริกเผาสูตรคุณยาย คุณยายใส่เนื้อมะขามเปียกลงไปนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ เราต้องการให้น้ำพริกเผาของเรามีความแห้งนะคะ ตำจนทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ ตำให้เนื้อมะขามละเอียดเลยนะคะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาสองช้อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อน ตำตำตำให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย น้ำพริกเผาขยำกับข้าวสวยร้อนๆ กินกับผักต้มหรือว่าผักสดก็อร่อยมากเลยนะคะ กินคู่กับไข่ต้มหรือว่าไข่เจียวร้อนๆ หอมๆ เข้ากันสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ